สวัสดีค่ะมื้อนี้เนาะค่ะแม่เก๋สิพามาตัดหญ้าเนเปียจักรพรรดิจ้ามื้อนี้สิตัดเอาพันธุ์หญ้านำเนาะค่ะเพื่อที่สิเอาไปปลูก ในพื้นที่ที่เตรียมไว้เนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวจังไดไปเบิ่งแม่เก๋ตัดหญ้าเนเปีย เพื่อที่สิเอาไปบดให้งัวแล้วก็สิเอาท่อนพันธุ์ไปปลูกนำเนาะค่ะเดี๋ยวจังไดไปเบิ่งแม่เก๋เฮ็ดเวียกนำกันเลยจ้า
นี่ก็เป็นหญ้าเนเปียจักรพรรดิเนาะค่ะที่เขาก็กำลังใหญ่เติบโตเต็มที่แล้วค่ะแม่เก๋ก็สิตัดเอายอดคือจั่งอ้อยนี่ล่ะค่ะส่วนลำต้นแม่เก๋ก็สิเอาไปปลูกเนาะค่ะนี่ค่ะแม่เก๋ก็ทำการตัดเนาะค่ะเพราะว่า หญ้าเนเปียตรงนี้เนาะค่ะแม่เก๋ก็จงไว้เพื่อที่เอาเป็นท่อนพันธุ์โดยเฉพาะเลยค่ะตอนนี้ก็คงสิยังบ่พอเนาะค่ะท่อนพันธุ์ก็ยังบ่ทันได้หลายแรงแต่ก็ต้องตัดไปปลูกไปเรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้องนี่ค่ะ นี่ล่ะค่ะก็คือวิถีของคนเลี้ยงงัวเนาะค่ะบ่แม่นว่าเราสิมีหน้าที่เลี้ยงแต่งัวเนาะค่ะการปลูกหญ้านี่ก็คือสิ่งที่สำคัญคือกันเนาะค่ะในการเลี้ยงงัวจ้ะถ้าเรามีแหล่งอาหารหรือว่าปลูกหญ้าไว้ให้เขาแล้วเราก็บ่ต้องไปกังวลเนาะค่ะว่าเราสิเอางัวไปล่ามทางใดหรือว่าสิหาหญ้าไสมาให้งัวเนาะค่ะพี่น้อง ส่วนลูกชายเนาะค่ะ มานำก็นั่งรอแม่อยู่เทิงรถพุ่นล่ะค่ะบ่ได้ลงมาในป่าหญ้าดอกค่ะ เดี๋ยวหญ้าสิบาดแข้งบาดขาเอาเนาะค่ะ เพราะว่าบ่ได้ใส่เสื้อแขนยาวกางเกงขายาวมา แม่ก็เลยให้นั่งท่าอยู่เทิงรถแบบนี้ล่ะค่ะ ที่เป็นอ่าผ้าดำๆอยู่นั่นก็บ่แม่นหยังเนาะค่ะพี่น้องก็เป็นผ้าสแลมเนาะค่ะเพื่อที่สิเอามากันไว้บ่ให้ไก่เข้ามาจ้าเพราะได้ว่าเวลาเราตัดหญ้าใหม่แล้วๆเนาะค่ะมันก็สิโป่งหน่อขึ้นมาใหม่ไก่เพิ่นก็สิมักเนาะค่ะเราย้านไก่เข้ามาเคลียร์เราก็ต้องป้องกันของของเราเองเนาะค่ะพี่น้องนี่ค่ะเราก็ต้องกันไว้เวลาเราเอาหญ้าออกไปแล้วๆเราก็ต้องยกผ้าสแลมนี่ขึ้นให้มันเต็มพื้นที่จ้า ทุกมื้อเนาะค่ะแม่เก๋สิใช้ซาเล้งในการมาตัดหญ้าจ้าแต่สำหรับมื้อนี้แล้วแม่เก๋ก็เลยต้องใช้รถกระบะเนาะค่ะเพื่อที่สิเอาท่อนพันธุ์ไปนำจ้ะ มื้อนี้แม่เก๋ก็เลยถือโอกาสเอาห้ำขึ้นรถไปนำเลยจ้าสองกระสอบที่ตั้งอยู่เทิงรถนั่นล่ะค่ะเพื่อที่สิเอาไปให้งัวเนาะค่ะ นี่ก็คือป่าหญ้าเนาะค่ะที่แม่เก๋ตัดไปแล้วเนาะค่ะหญ้าก็กำลังปลงใหม่เนาะค่ะที่เหลืออยู่ฝั่งขวามือนั่นก็ยังบ่เหลือหลายเนาะค่ะตัดอีกจักสองเทื่อก็คงสิเบิด อันนี้อ่าหญ้าที่แม่เก๋ตัดเนาะค่ะก็ได้เอาขึ้นรถไว้แล้วเรียบร้อยที่นี่แม่เก๋ก็สิไปคอกงัวเด้อค่ะเดี๋ยวจั่งใดตามไปเบิ่งแม่เก๋อยู่คอกงัวนำกันเลยจ้า นี่ก็คือกระสอบห้ำจ้าที่แม่เก๋เอาใส่รถกระบะมาตะกี้ละค่ะ อันนี้ก็สิเทให้งัวกินซะก่อนเนาะค่ะ ให้กินรอในช่วงที่แม่เก๋กำลังสีหญ้าเนาะค่ะ ก็ให้เขากินห้ำรอไปก่อนเนาะค่ะพี่น้อง แม่เก๋ก็ฟ้าวเทเลยจ้า ส่วนไก่ก็มาเลยค่ะ พอแต่เห็นคนเทห้ำให้งัวเท่านั้นล่ะค่ะ มาเต็มเลยจ้า บ่เป็นหยังเนาะค่ะ กินกันไปค่ะ แบ่งๆกันไปเนาะค่ะ สำหรับช่วงนี้เนาะค่ะ บางคนอาจสิสงสัยเนาะค่ะว่าเป็นหยังคือบ่เห็นพ่อสาลีเลยเนาะค่ะ อ่า พ่อสาลีก็ยังเฮ็ดเกษตร อ่า ผสมผสานของเพิ่นอยู่เนาะค่ะ เพิ่นก็บ่มีเวลามาเฮ็ดซอยเนาะค่ะ สำหรับภารกิจการเลี้ยงวัวในแต่ละมื้อ ช่วงนี้ก็สิเป็น อ่า แม่เก๋เลี้ยงเองซะส่วนหลายเนาะค่ะ สิบ่ค่อยเห็นพ่อสาลีค่ะ เพราะว่าเวียกหน้าเวียกเพิ่นก็หลายแรงแล้วเนาะค่ะ หน้าที่การเลี้ยงงัวของแม่เก๋ในแต่ละมื้อก็สิอยู่ประมาณนี้ล่ะค่ะ วนๆเวียนๆกันไปเนาะค่ะ แล้วแต่ว่าสิเฮ็ดอันใดก่อนอันใดหลังเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เบิ่งใบหญ้าเนเปียจักรพรรดิค่ะ อันนี้ก็คือหญ้าเนเปียจักรพรรดิที่เพิ่นใหญ่หรือว่าโตเต็มที่แล้วเนาะค่ะ ใบเพิ่นก็สิอ้วรั่วแบบนี้ล่ะค่ะ ใบก็สิหลาย ใบก็สิใหญ่เนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะ แม่เก๋ถึงอยากแนะนำพี่น้อง อ่า เกษตรกรคนเลี้ยงงัวเนาะค่ะ หันมาปลูกหญ้าเนเปียจักรพรรดิเนาะค่ะ สำหรับคนที่มีพื้นที่จำกัดค่ะ อ่า แม่เก๋อยากให้ปลูกเป็นหญ้ายืนต้นแบบนี้ล่ะค่ะ สีหญ้าให้งัวแล้วแล้วก็ต้องตักให้งัวไปเลยค่ะบ่ต้องรออิหยังแล้วเนาะค่ะเพราะว่ามื้อนี้เวียกหลายค่ะต้องเฮ็ดแข่งกับเวลาเนาะค่ะเพราะว่าถ้าแดดออกมาแรงๆแล้วเราก็เฮ็ดเวียกบ่ได้เราก็ต้องหยุดไว้ก่อนเนาะค่ะแต่ตอนนี้ก็คือเราต้องฟ้าวเฮ็ดเวียกค่ะ วิถีเกษตรวิถีของคนเลี้ยงงัวก็สิต้องเป็นแบบนี้ล่ะค่ะแต่ก่อนหน้านี้เนาะค่ะแม่เก๋ก็เคยคิดว่าเราเรียนสูงๆมานี่เราสิเอาไปเฮ็ดหยังเนาะค่ะแม่นค่ะพี่น้องแต่กี้แม่เก๋เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพเนาะค่ะการเรียนสูงนี่ก็เป็นใบเบิกทางอันหนึ่งเนาะค่ะเพื่อที่สิได้ตำแหน่งหรือว่าเงินเดือนสูงๆเนาะค่ะพอมาอยู่บ้านแล้วเราก็บ่จำเป็นที่จะต้องใช้วุฒิตรงนั้นแล้วเนาะค่ะ การเลี้ยงงัวนี่ก็บ่จำเป็นต้องใช้วุฒิหรือว่าประสบการณ์อิหยังดอกค่ะเพราะว่าแม่เก๋นี่บ่เคยมีประสบการณ์อิหยังเลยค่ะบ่เคยเลี้ยงงัวมาตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่เนาะค่ะก็เพิ่งที่จะมาเลี้ยงนี่ล่ะค่ะมาหาประสบการณ์เอานำงัวเนาะค่ะเรียนผิดเรียนถูกไปเนาะค่ะ ช่วงนี้ก็ใกล้สิหลุดพ้นหน้าร้อนไปแล้วล่ะค่ะเพราะว่าใกล้สิเข้าพฤษภามิถุนาก็คงสิเป็นหน้าฝนเนาะค่ะจั่งใดเราก็ต้องสู้ๆเนาะค่ะสำหรับกะเกษตรกรคนเลี้ยงงัวเนาะค่ะเราต้องสู้ไปนำกันค่ะอีกจักหน่อยเราก็สิได้มีหญ้าให้งัวกินแล้วเนาะค่ะถ้าฝนตกลงมาหญ้าก็สิเกิดพอสิให้งัวได้ไปเล็มได้อยู่ดอกเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้เนาะค่ะแม่เก๋สิได้อ่าต่อคอกงัวออกมาเพิ่มจ้าบ่แม่นว่าต่อไปไสเด้อค่ะต่อหลังคาค่ะต่อหลังคาออกมาให้เพิ่นเนาะค่ะเดี๋ยวหน้าฝนเพิ่นสิบ่มีหม้องอยู่กันเนาะค่ะก็เลยให้อ่าช่างเพิ่นมาเฮ็ดให้เนาะค่ะ นี่ก็เป็นพื้นที่เนาะค่ะที่แม่เก๋อ่าได้บอกไว้ก่อนหน้านี้ว่าสิมาปลูกหญ้าละค่ะนี่ก็ได้ไถไว้แล้วเนาะค่ะยกร่องไว้แล้วเรียบร้อยอันนี้ก็ยกไว้แค่ครึ่งเดียวเนาะค่ะเพราะว่าพันธุ์หญ้าเราบ่ได้หลายเราก็เลยต้องยกไว้แค่ครึ่งหนึ่งก่อน นี่ก็คือท่อนพันธุ์หญ้าเนาะค่ะที่สิเอามาปลูกค่ะแม่เก๋ก็สิเอาลงไว้ซะก่อนเนาะค่ะก่อนที่สิปลูก เบิ่งแดดค่ะแดดก็เริ่มร้อนแรงแล้วล่ะค่ะตอนนี้ก็คือบ่ต้องรออิหยังแล้วเนาะค่ะวางลำไปเลยจ้าบ่ต้องไปสับอิหยังมากมายเนาะค่ะปลูกให้เพิ่นเกิดมาซะก่อนเนาะค่ะค่อยว่ากันอีกเทื่อหนึ่งตอนนี้ก็คือปลูกแบบประหยัดเวลานั่นล่ะค่ะ ที่นี่ก็ต้องมาลุ้นกันอีกเทื่อนึงเนาะค่ะว่าสิเกิดหรือว่าสิตายเนาะค่ะอันนี้ปลูกก็ปลูกเสี่ยงๆไว้ซะก่อนเนาะค่ะเพราะว่าเห็นเพิ่นพยากรณ์อากาศมาว่าช่วงวันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าสิมีฝนมาเนาะค่ะก็เลยฟ้าวปลูกไว้ซะก่อนเนาะค่ะก็รอฝนอีกเทื่อนึงเนาะค่ะว่าสิเกิดหรือบ่เกิดค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแม่เก๋ก็ขอปิดคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเพราะว่าตอนนี้แดดร้อนแรงแล้วค่ะสิฟ้าวเฮ็ดเวียกเนาะค่ะจั่งใดก็ฝากพี่น้องเนาะค่ะกดติดตามแม่เก๋เกษตรบ้านสวนกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของแม่เก๋ในเด้อจ้าจั่งใดก็ฝากพี่น้องแน่เด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ